เคลียร์กับเฮียเองบ้างครับ
นี่นะครับฝากฝากเจ๊ฝากเจ๊ด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ดังอันนี้คนละเพลงกับแม่ดัง
คนละเพลงกับแม่ดัง พี่อยากร้องเพลงท้องไม่รับได้ไหมอ่ะ
โอ้ยวันนี้อยาก
ไม่ไม่ไม่
อยากร้องเพลงถอดของโดมได้ไหมฮะวันนี้
แม่วันนี้มาในธีมคู่จิ้นเลยนะแม่นะ
ในทีมคู่จิ้นวันนี้เราเรานำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สุดในเมืองไทยมานำเสนอนั่นคือไลโป
ไลโป
โชเวอร์นะครับ
เชอร์เวอร์จ้าเนี่ยมาเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
เป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับพี่โดมครับอ่ะเดี๋ยวก่อน
หนูจะให้บอกโปรก่อนค้างตะกร้าไว้แล้วพี่ร้องเพลงค่อยจับเวลา
โอเคน่ารักที่สุดวันนี้โปรคือรอบที่แล้วมามาแล้วรอบหนึ่งนะครับของมีจำนวนจำกัดสองนาทีหมดเกลี้ยงเลยไม่มีใครกดทันเลยนะวันนี้เลยจัดมาเต็มๆพร้อมโปรที่ปกตินะปกตินะห้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้นะสองร้อยยี่สิบเก้าแล้วเจอโค้ดเจนนี่เข้าไปอีกอ่ะบอกเลยว่าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโดยประมาณ
เหลือสองร้อยบาท
สองร้อยใช่ไหม ถูกมากอ่ะอันนี้คือถูกที่ผมว่าถูกกว่าซื้อ official อีกอ่ะใช่ไหมฮะถูกที่สุดแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาขาย มาแล้วคีเอเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย อ่ะช่วยร้องด้วยได้ไหมจ๊ะ เสียงก็มาวันนี้แหบไปเลย เพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป โอ้
โอ้นี่มีแถมให้ด้วยนะฮะมีแถม มีแถมให้นะฮะ
โอ้ เพราะว่าใจ กลัว เจนนี่เจนนี่ประสาน มันนอน ตั้งตัวไม่ทันมาถึงร้องเลย เพิ่งเดินเข้ามาสองนาที
เพลงอะไรได้พี่ดังได้บ้างไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณครับน้องยิวครับ
อ่าได้
ยิวก็หล่อไงแล้วไม่ลีนด้วยนะช่วงนี้ลีนมากออกกำลังกายใช่ไหม
ใช้คำว่าไม่มีข้าวกินดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเพราะมัวแต่ไลฟ์
อืม
ได้จ้าเจนนี่ขอบคุณมากได้เลยครับวันนี้มาจะเต็มเลยพี่เนี่ย อ่ะก่อนจะมาขายของเดี๋ยวต้องรอแม่นายของเราก่อน
ได้เลยฮะได้
เย้
ขอเสียงขอเสียงให้แม่นายหน่อย
อ่า
เย้เพื่อนผมเพื่อนผม
มายัง เดี๋ยวดนตรีกำลังมานะฮะสักครู่นะฮะ
ครับ
อ๋อแม่นายผมอยากรู้ว่าคำถามหนึ่งเลยว่าแม่นายเป็นคนใต้เหรอ
ตอนทีมงานหนูติดต่อไปพี่รู้ไหมว่านักร้องมาเยอะแบบนี้
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพฮะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับ
คนกรุงเทพ
มาตื่นเต้นตรงนี้
อยากรู้ว่าว่าแม่นายคนใต้หรือเปล่า แม่นายแหล่งใต้ชับทึก
ตื่นเต้นนะแม่นายจะร้อง
เดี๋ยวร้องด้วยกันได้ไหมฮะร้องกับเจนนี่ได้
ว้า ว
เพลงอะไรคะแม่
ไหมฮะ เอาเพลงตรงไหนของหัวใจเธอละกันดีไหมฮะ ได้ไหมฮะได้นะ
ให้แม่นายเต็มระบบเลยดีกว่า อุ้ยคนกดออเดอร์เยอะแล้วกดมาได้เรื่อยๆนะ กดไป ไปก่อนค่อยว่ากันลุ้นบ้านลุ้นบ้าน ค่อยว่ากัน
เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้ไม่รู้จริงๆคนดี ที่เราคบอยู่ตอนนี้เธอจริงจังแค่ไหน ทุกครั้งที่เดินเป็นเกสด้วยนะครับฝากไว้ด้วยที่
ด้วย ครับ
เอ็ม สเฟียร์ ครับผม
ยู โอ บี Hall อ่า
ยู โอ บี Hall ดัง The Golden Era Concert นะฮะ
โอเค
อ่า
ไปดูแม่นายกัน
ดูแม่นายกันนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะฮะกดบัตรได้แล้วทาง Event Pop นะครับ
เย้สุดยอด
อ่ะมาเริ่ม
อ่า
มาเรามาเริ่มกัน
ครับผม
วันนี้นะครับไลโปเซรั่มใส่ผมนะจริงๆต้องบอกว่าโดมาแล้วรอบนึงอย่างที่พูดไปเกริ่นๆไปตอนต้นนะครับว่ารอบที่แล้วสองนาทีหมดเลยนะครับแต่รอบนี้จัดมาเต็มๆราคาก็พิเศษที่สุดนะครับปกติแล้วห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เหลือแค่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่พอโดนโค้ชเจนนี่เข้าไป
แล้ว วันนี้เรามีพิเศษอยู่นั้นอีก
พิเศษใส่ไข่สามใบ
ใช่ไหม
โดนโค้ชเจนนี่เข้าไปเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกลบสองร้อยพูดไปตรงๆแล้วกันสองร้อยนะครับก็ซื้อที่นี่ที่เดียวในไลฟ์เจนนี่เท่านั้นนะครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า
กดได้เลยกดได้เลยเพราะว่า
กดได้เลย
ถูกกว่า Official เยอะนะครับ
ใครมีปัญหาเรื่องการผมร่วงนะผมงอกนะฮะผมแตกปลายจริงแล้ว
ใครซื้อจะหนึ่งขวดสองขวดสามขวดแม่นายวันนี้ก็ให้บ้าน
วันนี้ควรจะซื้อสักซื้อไปเลยอ่ะซื้อขวดเดียวซื้อเพื่อเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้ออีกอยู่ดี
หนึ่งขวด หนึ่งขวดมันใช้ได้แค่เดือนหนึ่งนะแต่จริงๆถือว่าเยอะนะ
ใช่ ซื้อไปเลยสองสามขวด
ซื้อไปเลยสองสามขวดใช้เผื่ออนาคตเพราะวันนี้ทุกสิทธิ์ในการซื้อคุณมีสิทธิ์ลุ้นบ้าน
ใช่ ใช่ อ่า
อันนี้คือสุดยอดนะเจนนี่เอาจริงทำไมใจป้ามอย่างเงี้ยนะ
เออฉลองยอดขายพันล้านค่ะ
อื
ไม่ค่อยขิงเลย
ม
เป็นยอดของพี่ๆรวมกันนั่นแหละ มีของพี่โดมในนั้นด้วย
วันนี้แหละรับรองขอเติมไปอีกสักหนึ่งร้อยแล้วกันนะไลโปนะ
อ่า เกือบแห้ง
ทาได้เลยเกือบแห้งทาได้เลยนะครับ
ถ้าถ้ามีเหลืออยู่ในมือเนี่ยก็ทำมาทาคิ้วได้ด้วย
นี่
คิ้วก็จะขึ้นด้วยนะคิ้วก็จะหนาดกดำ
ดีมากๆผมแตกปลาก็ใช้ได้นะครับ
ใช่
แม่หลังคลอดจริงเพราะว่าส่วนใหญ่พอคลอดมาแล้วผมแห้งหมดเลยนะลูกเอาไปหมดเลยวันนี้นะครับนอกจากเราจะมีโปรโมชั่นดีๆที่เหลือแค่สองร้อยจากห้าร้อยเก้าสิบเราอยากจะหาพันธมิตรใครที่อยากจะมาติดตะกร้านะครับเราให้ค่าคอม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนี่เจ้าของแบรนด์ก็อยู่ตรงนี้ส่วนใครเป็นสายยิง ad นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะส่วนใครที่ซื้อวันนี้สิทธิ์ที่จะเป็น partner ก็เป็นของคุณนะครับซื้อไปแล้วใช้ปุ๊บถ่ายคลิปแล้วก็ลงติดตะกร้าแค่นี้เองนะคุณก็สามารถที่จะครองตะกร้าได้นะเพราะตอนนี้ไม่มีใครครองตะกร้าสินค้า เอส เค ยู นี้นะ
ว้าว
นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเฉพาะ
ทำไมทำไมนี่
เดี๋ยวผมจะแจกลายเซ็นให้นะครับ
พูดง่ายๆนะว่าคุณเหมือนเป็นหัวแถวของแบรนด์นี้ ตอนนี้ถ้าใครขายก่อนคือคุณเป็นหัวแถวสินค้า mass ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าพอพันธมิตรมีเยอะๆมันจะไม่ค่อย mass ถ้าคุณขายก่อนคุณ mass ก่อนแล้วดูศิลปินดาราที่เขามาถือสินค้าให้คือพร้อมขายพร้อมทำคลิปมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นมาเป็นพันธมิตรของแบรนด์นี้ได้เลยนะคะ
ของดีครับอันนี้ของดีแม่นายแม่นายว่าไง
ของดีของดีจริงๆฮะ
ครับ
ใช่เพราะว่าผมเนี่ยใครที่ผมที่มันคือผมมันจะดกดำนาน ใช่ถ้าอายุเริ่มเยอะแล้วบางทีในผมขาวมันอาจจะมีบ้าง
พวกเราก็หลักสี่กันแล้วแต่พวกเราผมยังแน่นกันอยู่นะ
ใช่ไหมฮะ ใช่หลักสี่แล้ว ผมยังแน่นกันอยู่ฮะ
ใช่เสยมาแล้วแบบอือหือไอ้เป็นแมนจูมีครึ่งหนึ่งนี่ไม่เอานะ
ใช่ อ่า ใช่
ใช่ไหมฮะ
คุณ ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้นะฮะ
ก็ ใช้ได้ใช้ได้ทั้งคู่ครับเป็นยูนิ่เซ็กซ์นะครับ
ใช
Product ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสารสกัดก็พรีเมียมมากคือผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ถ่าย
อ่า
ad อะไรกันมาเขาก็ให้มาใช้ตั้งแต่ประมาณสามเดือนที่แล้วแล้วล่ะซึ่งบอกตรงๆว่าใช้แล้วดีนะครับไดผมทุกวันจริงๆผมต้องเสีย
ผมไม่ร่วงผมไม่ร่วง
ผมไม่ร่วงหนีบผมทุกวันใส่ไปได้เลยไม่มันไม่เยิ้ม
แถมผมผมขึ้นอีก
ใช่ผมขึ้นแน่นอน
ไม่ร่วงแล้วผมขึ้นด้วย
ใช่ขึ้นครับขึ้นเลย
นะครับ
อันนี้เป็น
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายควรจะซื้อซื้อไว้เลยแนะนำว่าให้ซื้อไว้เลยสามสี่กระปุก
จริงๆนะโปรขนาดนี้ผมว่าคุณซื้อเผื่อแบบคนที่คุณรักในช่วงปีใหม่ในช่วงเทศกาลเพราะเนี่ยกำลังจะเข้าคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะผมว่าซื้อได้เลยตอนนี้เป็นแพ็คแบบไปจัดตะกร้าไปอะไรได้ใช้แน่นอน
ถูกต้องถูกต้อง ได้ใช้ได้ใช้นะฮะโดยเฉพาะอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยเป็นวัยที่ทุกคนจะต้องการสิ่งสิ่งนี้
แม่ว่าป่ะผู้ชายนี่หน้าไม่เท่าไหร่แต่ผมนี่เรื่องใหญ่นะ
แม่ เรื่องใหญ่ใช่
ผู้หญิงด้วยป่ะใช่ไหม
ด้วยหมดแหละใคร
ด้วยหมดเนาะ
ใช่ผมดกดำบางเดิมเพศดกดำหนาเนี่ย
อ่าใช่
เออมันมันมักจะมีเสน่ห์
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่า
ชอบนักดนตรีมีลูดขยี้ด้วยเดี๋ยว
วันนี้นักดนตรีมาด้วยนะฮะเออ
ยังยังเดี๋ยวกันฮะโอเคเป็นผมบางไหมครับ
นิดนึงครับ
นิดนึงเหรอฮะ
ใช่ครับต้องใช้แล้วครับเนี่ย
มา ใช้ไหมฮะจัดจัดไปจัดลองงานมามามาเดี๋ยวฉีดให้ครับพี่
ต้องใช้นะฮะ อ่า อ่า
ได้เดี๋ยวอ้าปากเลยครับพี่เอาไม่ใช่ ไม่ใช่เขาฉีดผมนะฮะโอเคโทษนะครับโทษนะครับขออนุญาตนะฮะ
เออ
อ่านี่ วันนั้นฉีดน้องบูมไปแล้ว
ฉีดแล้วขยำขยำนิดนึงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นวดนิดนึง
ถึงก็ถอดวิกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวก่อนอาจารย์อาฉีดค่ะอืมน้องบูม Merry Christmas นะคะ
ฮะ
เอลเซ่เรา
ไม่วันนี้หอมแก้มน้องบูมเขาหรือยัง
เฮ้ยตายแล้วโอ้ยมีมเต็มเลยนะเนี่ย
เออ เออ
รอบก่อนนี้เต็มไอ้นี่เลยนะเต็มอะไร TikTok เลยอ่ะอ่าฉีดฉีดแล้วนะครับแม่แม่ฉีดหน่อยดิแม่ แม่ฉีดหน่อยฉีดให้แม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เลยฮะ
แม่ก็เริ่มบางแล้วนะ
อ่า
หนาอยู่
หนาอยู่
แม่
เออ
เออ
ไอ้เร็วขอ
ในคอนเสิร์ตแม่จะลวนลามผมไหมเนี่ย
นวดนวดนวด
ขออีกร้อยออเดอร์สุดท้าย
ต้องรอดูต้องรอดูนะฮะ
ต้องรอดู
ร้อยออเดอร์สุดท้า
นวดนวดนะฮะ
ย
นวดนวด
อ่านวดนวดคือคือ
เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ
ขอร้อยออเดอร์สุดท้ายค่ะ
ร้อยออเดอร์สุดท้ายนะครับ
อ๋อรอเรื่องสุดท้ายแล้วเหรอฮะ
ใช่จ้ะทุกออเดอร์มีสิทธิ์ลุ้นบ้าน
อ่ารีบกดรีบกดรีบกดนะครับ
มาด่วนมาด่วนเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับปกติห้าร้อยเก้าสิบวันนี้นะครับลดมาเหลือสองร้อยยี่สิบเก้าเจอโค้ชน้องเจนนี่เข้าไป
อันนี้ work จริง work จริงขอบอก
เหลือสองร้อยบาทนะครับถูกไปแบบเกินครึ่งอ่ะ
งั้น
Official หรือที่ไหนไม่มี
ในระหว่างที่ทุกคนกดเรามาร้องเพลงทิ้งท้ายกัน
ได้จ้ะ
อ่า
มา ที่สำคัญนะครับอันดับแรกขอบคุณไลโปที่ทำให้เราได้มา
เจอกันในวัน
เจอกันนะ
อ่
นี้
คะ อันดับที่สองขอบคุณน้องเจนนี่ขอบคุณน้องยิวนะครับ
า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันดับที่สามขอบคุณเพื่อนผมตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบไม่นายดังพันกรั
ขอบคุณคร บ เดี๋ยวเราจะมีซิงเกิลคู่กันด้วยนะฮะ
ถูกต้องเพลงเพราะมากพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เป็นคนแต่งอ่า
ฮะฝากติดตามด้วยนะฮะ เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะฮะ
เร็วๆนี้จ้าแม่ เดี๋ยวเราจบไลฟ์แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อไหมแม่
ขอบคุณพี่ๆที่ไว้
ได้
จ้าเดี๋ยวเราเรานัดกันนอกรอบละ
อ่า อ่า
ไปกินข้าวด้วยกันหรอ
ครับ อืมอ้าวคนเรา
เอาวันนี้ขอบคุณพี่โดมพี่ดังแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณทุกคนนักดนัตรีด้วยนะฮะขอบคุณนักดนตรีทุกท่านด้วยน้องบูมด้วยนะน้องบีม
บ ขอบคุณน้องตรีด้วยครับ ชื่อวงอะไรครับชื่อวงอะไร
Chicken Wings ครับ
Chicken Wing ส
ครับ Chicken Wings นะฮะ
ิ สำคัญที่สุด
ขอบคุณครับ
ไม่มีผู้ชมไม่มีพวกเราขอบคุณผู้ชมด้วยคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณท่านทุกทุกท่านที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ไลโปเซเวอร์ของเราในวันนี้นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ
พี่โดมพี่โดมจับมือคนดูหน่อยครับ